มันคงธรรมดากุ้ยช่ายมันจะไปอะไรขนาดนั้นได้ไงวะ โยอยากจะกินพามาฟินกันที่ตลาดพลูคลิปนี้จะเป็นคลิปเดินกินเดี๋ยวไปกินอะไรบ้างไปดูกุยช่ายร้านลี้ป๋อเง็กกุยช่ายทั้งหมด6ลูกตามนี้เลยไส้ผักเผือกมันแก้วหน่อไม้กะหล่ำปีแล้วก็ข้าวเหนียว ส่วนเมนูนี้ครับอันนี้คือโจ อ่านไม่ครับ โซยจิกล้วย เอาง่ายคือกล้วยช่ายทอดผัดกับถั่วงอกและไข่เปิดด้วยอะไรง่ายๆก่อนอย่างกล้วยช่ายและทุกอันนี่คือบอกไม่ได้เลยว่าอะไรคืออะไรรู้ว่าไอ้ที่นี่คืออันนี้คือกล้วยช่ายเดี๋ยวหั่นให้ดูทีละอันแล้วกันราดซอสก่อน <laughs> กล้วยช่ายไม่มีซอสเดี๋ยวมันจะติดคออันนี้คือข้าวเหนียว ตอนแรกกูก็คิดว่ามันคงธรรมดากุ้ยช่ายมันจะไปอะไรขนาดนั้นได้ไงวะ แต่แป้งเขานุ่มว่ะแบบ นุ่มเหี้ยลองตัวอื่นไหมอันนี้มาคลาสสิกบ้างแบบกุ้ยช่ายใส่กุ้ยช่ายเลย ไอ้เหี้ยแป้งเขาอร่อยว่ะเอาตรงๆอ่ะตอนแรกก็คงคิดว่ามันโนคติแบบไอ้เหี้ยกูอาจจะอวยไอ้สามแม่งอร่อยจริงกุ้ยช่ายทอด อันนี้ใบแอบนะกูไม่ค่อยชอบขึ้นช่ายเท่าไหร่พอกินเมื่อกี้แล้วมันเหม็นหืนขึ้นช่ายอ่ะแต่อย่างอื่นอะดีกุ้ยช่ายกับไข่อ่ะอร่อยนะอร่อยนะไปเทส